สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้นะครับผมมีร่าง9ดาว max อยู่ทั้งหมด7ตัว ตั้งแต่เล่นมาทั้งหมดเลยนะ มีแค่นี้ครับ9ดาว max 7ตัววันนี้จะมาทำตัวที่8ครับนั่นก็คือจะมาปั้นตัวนี้ซากุระมิกุครับผมตอนนี้บวก1อยู่ วันนี้จะให้เขาน้องเขากินเพิ่มอีก3ตัวเลย มา จะได้เป็น max สักทีหนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวไปนับตัวกันก่อน ชึบ ชึบ น่าจะ โอ้ยไหวพริบ ไฟ นี่ครับ เรียงลำดับแบบนี้ครับนี่นะ ผมมีตัวที่แบบว่ามันเป็น240แม็กแล้วอยู่2ตัวนะครับ แล้วร่างธรรมดาล่ะ กดขายดู ตรงนี้นะครับ21ครับ ครบแล้ว เดี๋ยวปั้นตัวนี้ขึ้น9ดาว อีก3อันนะครับอีก3ตัวนั่นเอง มา ขึ้นก่อนเลยไอตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ อัปเกรด ขึ้นไปเลย หินปลุกพลังมีเยอะขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวไปยัดรวมกัน ไหวพริบไฟ เอาละ เอาขึ้น9ดาวอีกตัวครับอัปเกรดขึ้น9ดาวไปเลยครับผม อะไรยังไง9ดาวใช่ไหมเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง เรนเจอร์ ไหวพริบไฟ ครับอันนี้เราต้องยัดรวมกันก่อนให้มันเป็น240แม็กนะครับแล้วก็อัพ9ดาวไป เอาละฮะ ขึ้นได้แน่นอน ชึบชึบชึบ ชึบชึบ จริงๆน้องเขามาตั้งนานแล้วนะ มาได้ปีหนึ่งแล้ว วัสดุอุปกรณ์ผมเพิ่งจะครบนะครับ เพิ่งจะได้เลิกงามยามดีจะอัพน้องเขาขึ้น9ดาวแม็กนะครับผม เอาละ ไปและนี่คือ เซตสุดท้าย 400ด้วยนะเนี่ย ขาดกบเขียวกินกบเขียวสักครู่ฮะเอ้ยกินพวกนี้ก็ได้นี่หว่า กินพวกนี้ก็ได้ไอ้พวกตัวที่เราจับมานะครับผม เขียวมีไหมกบเขียว โยนเข้าไปลูกโอเค กบเขียวก็พอมี แจมๆครับ ขึ้น9ดาวเลยนะอัปเกรดขึ้น9ดาวไปครับ ซากุระมิกุ ขึ้นไปเลยลูก หมุนหมุนหมุน เอามาแล้วครับ แจมแจม ดูสิว่า9ดาว มิกุของเรา ตรงนี้3ตัวครับ และไอตัวยืนมันอยู่ไหนเนี่ย นาบีอ่ะตรงนี้แล้วกัน เพิ่มระดับไปเลยครับ เพิ่มระดับไป3ตัวยัดลงไปแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้บวก1อยู่เพิ่มไปอีก3ตัวตรงนี้เป็นแม็กแน่นอนนะ9ดาวแม็กในอนาคตครับผม กินไปเลยลูก ยัดกบครับ กบ กบ กบอบอบกบอบอบนะครับ <coughs> กินไปเรื่อยๆกบกบอบอบอบ กบเขียวจะพอไหมเนี่ย อ้าวหมดครับกบเขียวหมด ได้170ไม่ถึง180นะครับ เมื่อกบเขียวหมดเราก็เอาตัวที่เรามีอยู่ในคลังอ่ะที่แบบไม่ได้ใช้จริงๆนะครับ เราก็เอามารวมกันไปเลย ทดแทนได้ นี่ละหรือว่าจะไปฟาร์ม stage จุตินะครับหรือว่า stage หลักก็ได้หากบเขียวเพิ่มก็ได้นะครับในที่นี้ผมอัพเต็มไปแล้ว180นะครับ ออกมา9ดาว max ตัวที่8ครับผม กำเนิดแล้วครับผมเรียบร้อย กดเข้าไปดูที่สมุดสะสมครับ จะเป็นยังไง รับรูบี้กันหน่อยสิ แล้วเข้าไปดูแบบนี้เลยครับ ไหวพริบไฟ เอาละร่างธรรมดาอันนี้เลยครับไม่จุติครับ เรียงรายนะครับตรงนี้นะครับ ซากุระมิกุเรียงรายเลย สุดเฟี้ยวกดรับที่ร่าง9ดาว5รูบี้ครับ ออกมา ตึงๆครับผม รูบี้ตอนนี้มี 3,645 ไปดูค่าศักยภาพที่เพิ่มขึ้นกัน เราทำร่างแม็กใช่ไหมเมื่อกี้มันก็จะบวกเพิ่มอีก1นะครับใกล้ 2,500 หรือยัง เอาละ โอ้ขยายไปแล้วครับ มา 2,479 ครับผม ขาดอีก 21 เท่านั้น ใกล้จะ 2,500 ทั้งทีมแล้วครับผม อนาคต ครบแน่นอน 2,500 ทั้งทีมครับ ไหนๆก็อัพน้องมาเป็น 9 ดาวแม็กแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวกันนิดนึง ตอนนี้ก็เป็นร่าง 9 ดาวเลเวล 180 นะครับ แม็ก ซากุระมิกุนะครับผม เป็น Ranger ไหวพริบธาตุไฟ damage ตอนนี้นะครับ 2.4 ล้าน เลือด 21 ล้านนะครับผม เกียร์ที่ใส่ให้นะครับ จะเป็นเกียร์ฟรีเลยนะ ไม้คทาแห่งเกียรติยศครับ แล้วก็ชุดฮาโลวีนครับ ปากกาอัจฉริยะเลียวนาร์ด skill ครับ มาดู skill กัน บทเพลงซากุระ อันนี้จะเป็น skill buff ให้แก่พรรคพวกนะครับ มีสร้าง barrier นะครับ 4 วิ เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ 30% เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% ไปดู skill ที่ 2 กัน จงกลายเป็นตัวโน้ตซากุระ เปลี่ยนศัตรูด้วยพลังของเพลงมหัศจรรย์ ยกเลิกอมตะศัตรูนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,300% เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรู 7 วิ ก็แปลงร่างศัตรูเป็นตัวโน้ตซากุระนั่นแหละ ตึงๆครับผม อันนี้ความสามารถหัวใจเยือกไปเล่นในด่านลำนำเย้ายวนไม่มีผล เยี่ยม อัตราสร้างร่างโคลนนะครับ สร้างร่างโคลนมีโอกาสที่กดแร่1ครั้งนะครับ ออกมา2ตัวเลยซากุระนะครับผม ความสามารถ9ดาวนี้ ต่อต้านเปลี่ยนสภาพใช้ไปก่อนครับ อันนี้มันเป็นตัวแจกฟรี ความสามารถอะไรก็ใช้ไปเถอะ <laughs> ไปรีวิวกัน stage หลักครับผม ด่าน 444 ไปเลย ตึงๆครับโอ้9ดาว max 8ตัวครับ อนาคตจะเจอกันนะครับ ตัวที่9ตัวที่10กำลังจะมา ดองกบไปก่อน รอตัวที่ใช่ก่อน เอามาเล่นหน้านี้ครับ ซากุระมิกุของเราปล่อยออกมาครับอู้นี่ออกมา2ตัวเลย ผมกดไปแค่ครั้งเดียวนะ มันออกมา2ตัวเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย monster แม่งโหด เดี๋ยว ต้องเรียกซากุระออกมาเยอะๆก่อน ซากุระออกมาทีๆเลยลูกซากุระ เรียกซากุระออกมาครับ รัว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  นี่ครับ ออกมาก็ buff นะ buff อมตะให้พวกเผาพักพวกนะครับแล้วนี่นี่นี่เหลืองๆทั้งแถบแล้วก็จับเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเป็นตัวโน้ตซากุระนะครับ นี่ให้ลืมเลยครับ จับหมดครับ จับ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 ครับผม โอ้ยมันเก่งจังวะ จับแข็งไว้ก่อนดิ เรียกตัวชนออกมาเรียกโอลิเวอร์ออกมาเรียกเพื่อนเขาออกมานะครับ3ตัวนี้นะโอลิเวอร์ก็ P100 โค้ดเนมเลสเจสสิก้าก็ P100 นะครับแล้วก็ ซากุระมิกุที่เราเพิ่งปั้นมาเมื่อกี้ก็ P100 เหมือนกัน นี่ออกมาช่วยหน่อยสิออกมาช่วยเพื่อนหน่อยนะเธอ อึดจังวะไอ้พวกนี้มันอึดจังวะ ซากุระซากุระออกมาลูกออกมารัวๆนะครับตีป้อมแหกไปเลยครับ ผมชอบตรงแบบว่า จับเป็นตัวโน้ตซากุระมากๆเลยนะ ขณะที่จับก็ให้ตัวอื่น สาด damage ไปเลย เฟี้ยวไหม เยี่ยม ตึงๆครับตึงๆอีกสักรอบไหมอีกสักรอบ มาเลยจ้าโอลิเวอร์ไปด้วยเจสสิก้าออกไปเพื่อนกันออกไปก่อนลูก แล้วก็กดซากุระออกมารัวๆนะครับผมจะกดซากุระออกมารัวๆออกมาออกมาลูกออกมา ย้ำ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  ออกมาออกมาออกมาเธอจะโอ้ล่างโคนออกครับ ล่างโคนออกอีกแล้วครับ เฮ้ยตอนมันออกล่างโคนแล้วรู้สึกฟินนะ โอ้นี่ตัวโน้ตซากุระบานเลยครับลืมดูตัวโน้ตเลยฮะ skill 2ก็โอ้โหทั้งแถบครับ ตัวโน้ตซากุระนะครับผม ตึงๆเอาไอ้ตัวบอสสีเขียวๆก็โดนจับด้วยนะไอ้ตัวนี้โดนจับหมดครับ เอ็งอึดนักเหรอเอ็งอึดนักเหรอ โอ้ยลงหมดครับโดนจับเกลี้ยงฮะด่าน 4-4 อย่างตึงครับผม นี่ผมปล่อยซากุระมาอย่างบานเลยฮะ อันนี้ครับ ซากุระมิกุ ยังตึงยังตึง เอาเรื่อง เดี๋ยวจะไป ฟาร์มสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวจะไปฟาร์มสักนิดนึงนะ นี่ โอ้ซากุระบานเลยวะ เรียกมาโคตรเยอะเลยฮะ มาไป P100 ดีกว่า อันนี้แค่มา test skill นะครับ จะเป็นตัวโน้ตซากุระ ต่อไปครับไป P100 ครับ นะผมจะพาเพื่อนๆไปดูทีม P100 ของผม ทีม P100 ผมจัดไว้ทีม5นะครับ ตัวแรกครับโอลิเวอร์9ดาว max ครับผมตัวที่2ครับโค้ดเนมเลส9ดาว max ครับผม ตัวที่3ครับซากุระมิกุ9ดาว max ครับผม อย่างตึง ตัวนี้ครับคางูระครับ และทาเคมิจิครับผม ฝั่งนี้ ไม่ค่อยได้สลับออกมาเล่นนะ เอาฝั่งนี้เป็นหลัก reload เร็วครับ ดูนะ9ดาว max reload เท่าไหร่ 3.5 วิ ไอตัวนี้โค้ดเนมเลสเท่าไหร่ 3.5 วิ ระยะเวลา reload ไวมาก ระยะเวลาที่สร้าง ranger ใหม่ครับ 3.5 วิใส่เกียร์ลดระยะเวลาอย่าง ไม้คทาแห่งเกียรติยศลงไปอีก reload เร็วหนักกว่าเดิมครับไป stage พิเศษลองดูนะครับ ก็มาดิครับ เอาจุดที่ยากที่สุดเลย อย่างหอสมุดลึกลับ6ครับผม อันนี้ยากจริงยากที่สุดเลยครับ ไปครับ ปล่อย auto เลย ลองดูนะ ไม่กด item ใดๆทั้งสิ้นผมว่าทีม P100 ผมไหว นี่ผมปั้นมากับมือ9ดาว max reload เร็วโอ้ดูซากุระมิกุนะครับ มัน reload เร็วที่สุดเลยอะฟีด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 เลยนะครับผม อ๋อ9ดาว max ปะละจ๊ะ ออกถี่ออกเร็ว นะ อย่างชิลครับหอสมุดลึกลับก็อย่างชิลครับ ไหนดูด่านนี้ดิกระโหลกหินอมตะ6ดิ สักรอบสักรอบ auto คูณ2ไปชิลๆครับผม นี่ล่ะ อะไรยังไงต่อ buff ให้พักพวกหน่อยปะล่ะ จับเป็นตัวโน้ตซากุระไหมอ่ะ ไม่ทันได้เห็นตัวโน้ตเลย damage แรงมาก monster ตามด่านนี้สู้ไม่ไหวครับ พวกนี้สู้เราไม่ได้แล้ว ตึงๆครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เอ้าลืมให้ดู EXP ไม่ใช่ลืมให้ดูโบนัสเลียวนาด เมื่อจบเกมนะครับผม ลองมาจุดนี้สิ ผมเก็บลูกแก้วสีน้ำเงินอยู่นะครับเลยมาฟาร์มด่าน432นี่คือทีม P100 ของผมนะฮะ auto คูณ2ไป สบายสบาย จับเป็นตัวโน้ตซากุระอย่างนี้เห็นชัดครับ เห็นชัดเห็นชัด ตัวโน้ตปลิวเลยอ่ะ ดูนะดูนะเมื่อจบเกมนะครับจะมีโบนัสเลียวนาร์ดเด้งมา2เด้งนะครับ นี่แหละคือผลพวงจากที่เราทำ P100 มานะฮะ กดทีหนึ่ง อันนี้คือทั่วไปทุกคนจะได้แค่นี้ส่วนคนที่มีทีม P100 จะเป็นแบบนี้ครับกดตกลง เด้งมาอีก2เด้ง ได้3ชิ้นนะรวมทั้งหมดครับผม เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ไปทำทีม P100 นะแล้วเอามาฟาร์มครับสนุกที่สุดครับผม P100 P100 โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย